ก่อนเจียงไฮ้ก็จะเข้าเมืองพาน ออกเมืองพานก็จะถึงเจียงไฮ้
พระธาตุจอมแว่ศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตลำไย
เมืองพานบ่ใจเมืองพาน
ถ้ำผาโขงงามสดใส เลื่องลือไกลถิ่นข้าวสาร งามตระการพระธาตุสามดวง แอ่วดอยหลวงน้ำตกปูแกง
อำเภอพานมีการปกครองแบ่งออกเป็น สิบห้า ตำบล สิบหก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองร้อยสามสิบหก หมู่บ้าน โครงสร้างบุคลากร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพาน ประกอบด้วย พัฒนาการอำเภอและพัฒนากรจำนวน แปด คน การขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนตามภารกิจ สิบบวกหนึ่ง หนึ่ง การบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนได้ติดตามและสนับสนุนการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามและสนับสนุนการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ในระดับพื้นที่ ทั้งยังจัดตั้งกลุ่มไลน์จปฐ.ในระดับตำบล เพื่อช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้น และส่งข่าวสาร รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาจากจังหวัดอย่างต่อเนื่อง สอง คลิกชุมชน ประชาสัมพันธ์การใช้ประโยชน์ และการดาวน์โหลด คลิกชุมชนให้กับส่วนราชการในพื้นที่ กลุ่ม องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ ในพื้นที่อำเภอพาน อำเภอพานมีการจัดกิจกรรมขับเคลื่อน คลิกชุมชน พร้อมทั้งเผยแพร่การใช้ประโยชน์ของคลิกชุมชนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการดาวน์โหลด เพื่อให้กลุ่ม องค์กร ประชาชนทั่วไปเข้าถึง และใช้ประโยชน์ข้อมูลคลิกชุมชน สาม การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ประชาสัมพันธ์ รณรงค์ การปลูกผักสวนครัวในครัวเรือน วัด โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รณรงค์ให้ทุกครัวเรือนปลูกผักไม่น้อยกว่าร้อยละสิบชนิด และขยายเพิ่มเป็น สามสิบ ชนิด ครัวเรือน วัด โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีผักสวนครัวไว้บริโภค การพัฒนาศักยภาพ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา อำเภอพานมีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า ศูนย์ มีการติดตามและสนับสนุนศูนย์เรียนรู้ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาศูนย์เรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการจัดกิจกรรม เอามื้อสามัคคี อย่างต่อเนื่อง ห้า ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สจพ.
มีการบูรณาการให้ความช่วยเหลือจากทั้งหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย เช่น การบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ การปรับปรุงบ้าน การมอบทุนการศึกษา เป็นต้น จัดตั้งกองทุนคนพานไม่ทิ้งกัน จากเครือข่ายกองทุนชุมชน แก้จนคนอำเภอพาน กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กขคจ กลุ่มพัฒนาสตรี กองทุนแม่ของแผ่นดิน เครือข่ายโอท็อป และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่อำเภอพาน สนับสนุนครัวเรือน โดยประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันบูรณาการให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง หนึ่ง เจ้าหน้าที่ หนึ่ง ครัวเรือน หนึ่ง หน่วยงาน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงาน บูรณาการให้ความช่วยเหลือ ติดตามส่งเสริม สนับสนุน ครัวเรือนยากจน ครัวเรือนเปราะบางในพื้นที่ เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ให้การช่วยเหลือ หก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการติดตามการบริหารจัดการหนี้กลุ่มที่เกินกำหนดชำระอย่างสม่ำเสมอ มีการออกติดตาม ตรวจเยี่ยม โครงการที่กลุ่มสมาชิกกองทุน ได้กู้ยืมเงินให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ มีการแจ้งเตือนก่อนครบกำหนดชำระ ก่อนหนึ่งเดือน เจ้าหน้าที่แจ้งกลุ่มไลน์คณะทำงานตำบล หนึ่งสัปดาห์ พัฒนากรแจ้งกลุ่มไลน์คณะทำงานตำบล อาสาสมัครกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สามวัน แจ้งลูกหนี้ แจ้งอาสาสมัครกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แจ้งคณะทำงานระดับตำบล เพื่อเป็นการเน้นย้ำการชำระเงินอีกครั้ง เจ็ด ผ้าไทยใส่ให้สนุก รณรงค์และส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทย ให้กับเจ้าหน้าที่ ส่วนราชการในอำเภอ และประชาชนทั่วไปอย่างต่อเนื่อง ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยใส่ให้สนุก ทั้งกลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ แปด หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ มีการส่งเสริมการผลิต เพิ่มช่องทางทางการตลาด และการจำหน่ายสินค้าโอท็อปอย่างต่อเนื่อง เก้า บริษัทประชารักษ์รักสามัคคี มีการติดตามสนับสนุนกลุ่มเป้าหมาย ขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และประชารัฐ เพื่อการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และมีผลกำไรเพิ่มขึ้น สิบ กองทุนชุมชน มีการติดตามและสนับสนุนกองทุนชุมชนทุกกองทุน การส่งเสริมการออมภาคประชาชน โดยการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ในหมู่บ้านโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การบริหารจัดการหนี้ สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ โดยศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ได้ทำปุ๋ยอินทรีย์ และตะกร้าทางมะพร้าว โดยมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น มีการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน อีกทั้งอำเภอพานได้มีการประกาศวาระ หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมทั้งกิจกรรมคิกออฟ การจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน และกำหนดให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเอ็ด องค์กรคุณธรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพาน ดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ห้า ประการ ดังการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนในอำเภอพาน บรรลุวิสัยทัศน์ กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พานสวย พานเมืองสุข
ถึงเมืองผ่านแวะหากันสักกำก็ได้ สาวเมืองผ่านน่าฮักใครได้หูจักจะฮักน้องม่วนใจ สาวเมืองผ่านบ่เคยจุไผ สาวเมืองผ่านบ่เคยนอกใจ ตอนนี้หัวใจก็ยังขาดความอบอุ่น